ลอย dhamma mata ลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลวิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปฐพี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนาได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ สัปดาห์นี้ผมยังคงอยู่ที่เสถียรธรรมสถานเพื่ออยู่ในความร่มรื่นของธรรมชาติอยู่ในความร่มรื่นของ พระธรรมนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจเวลาเรามาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในกรุงเทพถ้ามีเวลาว่างวันหยุดก็ลองแวะเข้ามาที่เสถียรธรรมสถานที่ซอยวัชรพลถนนรามอินทรานี่นะครับท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดท่านได้จัดสถานที่แห่งนี้ไว้สำหรับที่พักพิงใจทางเชิงของธรรมะอย่างดีทีเดียวสำหรับพวกเราที่รู้สึกว่าเรามีเรื่องที่ร้อนในหัวใจทั้งหลายนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะชวนท่านผู้ชมกลับไปที่สวนโมกที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับไปฟังท่านอาจารย์โพ ท่านเจ้าวาด สวนโมกองค์ปัจจุบันนะครับท่านตอบคำถามเรื่องราวของผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเราๆท่านๆกันนะครับปัญหาหนึ่งที่ ไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ก็เป็นปัญหานะครับคือมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนไปปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังมีความรู้สึกว่าฉุนเฉียวง่ายอารมณ์เสียมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมท่านอาจารย์โพจะตอบเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันนะครับ
ปฏิบัติสมาธิแล้วฉุนเฉียวง่าย อารมณ์เสียง่ายเนี่ย ถึงปฏิบัติสมาธิ ต้องแก้ไขแล้ว ถ้าขืนมีอย่างนี้แล้ว มันไม่ถูกแล้ว ต้องแก้ไข เพราะความหมายของสมาธิเนี่ยจิตบริสุทธิ์ จิตตั้งมั่นจิตอ่อนโยนจิตมีความสุข จะฉุนเฉียวไม่ได้อารมณ์ต้องเย็นลงเย็นลง เนี่ยสองเฉื่อยชา ต่อกิจ ที่ควร ทางโลกการงาน เพราะการปฏิบัติธรรม เราพลาด จุดไหน ควรแก้ไขอย่างไร ความรู้สึกเฉื่อยชานี้ก็เหมือนกันมันเป็นพวกนิวรณ์ ทำให้จิตใจเฉื่อยชา มันพวกถีนมิทธะเนี่ย อันนี้ก็ต้องแก้ไขการงานทางโลกเนี่ย มันมีหลายหลายชนิด ความจริงการประกอบอาชีพการงาน ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าหาโภคทรัพย์ คือหาทรัพย์วัตถุ พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ว่าหนึ่งสุขเกิดจากการมีทรัพย์ สองสุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์ สามสุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้เป็นสิน สี่สุขเกิดจากการงานที่ไม่มีโทษ ฉะนั้นถ้าเป็นฆราวาสการหาทรัพย์เนี่ย เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าทรัพย์เนี่ยจะเอามาเลี้ยงร่างกายให้มันอยู่รอด นอกจากนั้นยังต้องสงเคราะห์ บิดามารดาบุตรภรรยาอะไรก็ต้องหาทรัพย์ นั้นเราเบื่อไม่ได้ถ้าเป็นฆราวาส แต่ว่าทรัพย์นั้นน่ะต้องหามา ในทางที่ไม่มีโทษ คืออย่าไปเบียดเบียนใคร นี่อาชีพบางชนิด ได้เงินก็จริงแต่ว่าได้มาแล้วจิตใจไม่สบายไม่ต้องออกชื่อว่าอาชีพอะไร แต่สรุปแล้วอาชีพที่เบียดเบียน คนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยได้มาก็ไม่สบายใจไม่สบาย เพราะนั้นควรหาอาชีพ ที่ได้ทรัพย์มาได้จิตใจสบาย เป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม แล้วก็ ทำให้มากใช้แต่น้อย เหลือช่วยเหลือผู้อื่นท่านอาจารย์ก็เน้นเรื่องนี้เรียกว่าเป็นเศรษฐี หาทรัพย์ให้มากใช้แต่น้อยช่วยเหลือผู้อื่น เพราะนั้นเบื่อไม่ได้ นี่ในระดับโลกิยะ ทีนี้เรา ก็มีเวลาที่ปฏิบัติเพื่อเห็นสัจธรรม สัจจะมีอยู่สองอย่าง สมมติสัจจะปรมัตถสัจจะ สมมติสัจจะนี่มันมากมายเหลือเกินพระพุทธเจ้าไม่ปฏิเสธ แต่ว่า รู้แล้วก็ดับทุกข์ไม่ได้ แต่ปรมัตถสัจจะคือเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์เรื่องอริยสัจเรียกว่าปรมัตถสัจจะ รู้แล้วดับทุกข์ได้ นั้นต้องแก้ไขอย่าให้จิตใจฉุนเฉียวอย่าให้จิตใจ อารมณ์เสียอย่าให้มันเฉื่อยชาต่อกิจการงานต่างๆเรียกว่าต้องพอใจงานการที่เราเห็นว่ามีประโยชน์และไม่มีทางเบื่อ แต่ถ้า งานบางชนิดเนี่ยเราฝืนทำแล้วรู้สึกว่ามัน ไป เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยมันเบื่อเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนอาชีพจะให้ถูก นั่นก็มีอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับในเสถียรธรรมสถานนอกจากเรื่องของความร่มรื่นทางธรรมชาติแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นพบในที่นี่ก็คือเรื่องของการฝึกตนให้อยู่ในธรรมะตลอดเวลาแม้กระทั่งการเดินบนสะพานนะครับก็ต้องเดินอย่างมีสติสะพานที่เห็นเมื่อสักครู่เรียกว่าสะพานแห่งสตินะครับ มาถึงช่วงของรายการธรรมะสนทนาในช่วงต่อไปนะครับเราจะไปสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงกันต่อ พูดถึงเรื่องของหลักธรรมที่ใช้ฝึกปฏิบัติตนของเราเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการเอาชนะ กิน กามเกียรตินะครับซึ่งท่านพุทธทาสท่านสอนเรื่องนี้ไว้ว่าเราเอาชนะเรื่องของกินกามเกียรติได้อย่างไรแล้วก็เรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไรท่านอาจารย์คุณรัญจวนจะตอบเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันต่อไปนะครับ
จะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างไร
ครับ
ก็หนีไม่พ้นกฎธรรมชาติ <laughs> ให้มองเห็นว่ากินก็ดีกามก็ดีเกียรติก็ดีมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสักว่า แล้วก็หมั่นจาคะมันออกไป จาคะความโลภความโกรธความหลงในกินในกามในเกียรติออกไป แล้วมันก็จะค่อยๆลดลง ด้วยการฝึกสมาธิภาวนาอานาปานสติภาวนาตั้งแต่หมวดที่1ถึงหมวดสุดท้าย
ครับ
ก็เชื่อว่า จะสามารถลดละกินกามเกียรติลงได้จนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นสิ่งธรรมดาไม่เห็นต้องกระวนกระวายดิ้นรนอยากได้มันเลย
ครับ
ทำไมถึงเราไม่เอาแต่เพียงพอเหมือนอย่างเช่นการกินอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องกินให้มันโลภโมโทสันนัก
อืม
ข้าวแกงหนึ่งจานกับไอ้อะไรอ่ะหูฉลามจานใหญ่ๆตั้งกี่พันนั่นนะ
อืมครับ <chuckles>
มันก็อิ่มเท่ากัน
อืม
และผลที่สุด เหตุปัจจัยของมันผลมันก็เหมือนกันใช่ไหมมันก็ลงไอ้ที่เดียวกันออกมาเป็นลักษณะที่ไม่รู้ว่าหูฉลามหรือไม่รู้ว่าข้าวแกงเพราะฉะนั้นทำไมถึงจะต้องเสียเงินตั้งมากมายไปกินไอ้อย่างนั้นแล้วก็หาเหตุผลต่างๆมาสอนใจตัวเราเองด้วยแล้วก็ดูตามเหตุปัจจัยจริงๆ
อืม ใช่ อืม อืม
ที่มันเป็นไปอย่างนั้นด้วยก็จะค่อยลดละลง
เอ๊ะแต่สำหรับท่านผู้มีสตังค์เป็นร้อยเป็นล้านนี่เราก็คงไม่พูดถึงท่านนะฮะเพราะว่าท่านมีปัญญาที่ทำได้อย่างนั้น
ก็มีปัญญาจะ
หรือว่าควรจะ พิจารณาด้วย
คือมีปัญญาที่จะไปซื้อกินได้ก็จริงหรอก
ครับ ครับ
แต่ก็ลองนึกดูสักนิดหนึ่งถึงคนที่ไม่มีกิน
ครับ
ไม่ต้องไปเอาเมืองนอกอ่ะเหมือนอย่างไม่ต้องไปดูไอ้เมืองใกล้ๆเพื่อนบ้านเราเหมือนอย่างเช่นเขมรเนี่ย
รวันด้าเลย ครับ
นะที่เขากำลังมีสงครามกันหรือแม้แต่เวียดนาม ซึ่งเขามีสงครามกันมานมนานถึงแม้จะเพิ่งเริ่มเข้าสู่ความสงบเขาก็ยังไม่พ้นไอ้สภาพของความอดอยากไม่ต้องไปดูอย่างนั้น
อืม
แต่เราดูในเมืองไทยแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายแห่งในชนบทหรือว่าในบ้านเมืองต่างจังหวัดที่คนอดอยากหรือว่าเราอ่านหนังสือพิมพ์เราก็จะพบเด็กนักเรียนไม่มีกินอาหารกลางวันก็ไม่มีกิน
ใช่
หากว่าท่านผู้มีเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วก็รับประทานอาหารมื้อละพันมื้อละหมื่น
อืม
หรือหลายหมื่นเนี่ยท่านนึกถึงเด็กๆเหล่านั้นที่ขาดแคลนนี่แหละจะเป็นการบริจาคไอ้ความโลภที่เรามีอยู่แล้วไอ้ความหลงมัวเมาอยู่ในกินกามเกียรติให้แก่เพื่อนมนุษย์บ้าง นี่เป็นการสร้างสรรค์ความรัก ที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นแล้วเสร็จแล้วเราก็จะอยู่อย่างเห็นใจกันไม่ต้องมีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน
ครับ ครับ
อย่างที่ข่าวเขาคาดคะเนว่าถ้าเราขืนอยู่กันอย่างนี้อย่างชนิดตัวใครตัวมัน
อืม
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยจะยิ่งห่างกันออกไป อย่างกว่า 50% เดี๋ยวนี้มันก็กว่าอยู่แล้ว
ครับ นี่ตัวกามันไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะโอ้โหข่าวหนังสือพิมพ์ลงแทบทุกวันเลยนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่า
ครับ
ทำไมถึงได้ช่วยกันประโคมข่าวลงข่าวอย่างนั้นนักเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าเป็นคำเตือนดีเพื่อจะเตือนให้รู้ว่าภัยทางกามมันจะมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นสมควร
ครับ
แต่ถ้าว่าการที่ลงข่าวอย่างชนิดพรรณนาภาพให้เห็นภาพแล้วก็ลงภาพประกอบด้วยไม่รู้ว่าเพื่ออะไร
อืม โอ้โห อืม
หรือบางทียังมีบทความที่เขียนต่างๆด้วยสำนวนละเมียดละไมแต่จุดหมายก็คือกาม ก็อยากจะขอให้ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำอย่างนี้ลองถามตัวเองซิว่าถ้าเผอิญไอ้ข่าวหรือว่าไอ้เรื่องราวที่เราเขียนเนี่ยมันมาเป็นผลสะท้อนคือเป็นเหตุปัจจัย
อืม
ให้เกิดขึ้นกับลูกหลานของเราไปยั่วยุไอ้กิเลส กามทั้งหลายที่มีอยู่ในจิตใจของมนุษย์ตามสัญชาตญาณให้มันลุกโพลงขึ้นมาแล้วก็กระทำการอะไรขึ้นมาเนี่ยจะเสียใจไหมหรือว่าจะเห็นเป็นธรรมดา เพราะว่าการเขียนอย่างนั้นบางทีก็อาจจะเขียนเพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอาชีพแต่ในขณะเดียวกันการที่จะเขียนอย่างนั้นเนี่ยมันสนองกามตามสัญชาตญาณของตนเองด้วย ก็ควรจะนึกถึง ผลที่จะตามมาจากเหตุปัจจัยอย่างนั้น
ครับ
ก็จะเป็นการช่วยลดละกินกามเกียรติให้อยู่ในความพอดีได้
ครับขอบคุณมากครับ ท่านอาจารย์ครับวันนี้คำถามที่ผู้ถามได้ถามเรามานะครับเป็นถามเรื่องของกฎแห่งกรรมที่บอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั้นแต่ในสังคมนั้นผู้ดำเนินการชั่วชั่วแต่กลับได้ดีส่วนคนดีทำดีกลับได้ผลไม่ได้ดีเพราะเหตุใด
เพราะเหตุใดเหรอคะเพราะเหตุว่าเรายังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าทำดีๆทำชั่วๆอย่างถูกต้อง
ครับ
ทำดีๆทำชั่วๆเนี่ยมันก็อยู่ในกฎอะไรฮะ นึกออกไหม กฎอะไร
กฎอิทัปปัจจยตานะ
กฎอิทัปปัจจยตาคือประกอบเหตุปัจจัยที่เป็นความดีผลมันก็น่าจะดี
ครับ
และประกอบเหตุปัจจัยที่เป็นความชั่วคือไม่ถูกต้องผลมันก็น่าจะชั่ว อันที่จริงเนี่ยในทางธรรมท่านบอกว่าพอทำดีเนี่ยมันดีทันทีแล้ว
อืม
พอทำชั่วมันก็ชั่วทันทีแล้วแต่คนโดยมากเนี่ยมักจะมีนึกว่าถ้าใครทำดีมันต้องมีรางวัล
อืม
แล้วก็ไอ้รางวัลนี่ไปมองในแง่ของวัตถุเห็นไหมเพราะวัตถุนิยม
ครับ อืม
ก็เลยเอาวัตถุเข้ามาวัดแล้วพอทำดีมันต้องมีรางวัลให้หรือว่าได้เงินเดือนเลื่อนขึ้น2 ขั้นได้มีตำแหน่งเลื่อนขึ้น
อืม อืม
หรือว่าถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันไปมองเป็นวัตถุมันจึงมองไม่เห็นว่าพอทำดีนี่มันดีแล้วและในขณะที่ทำดีนะรู้สึกยังไง
อืม อิ่มใจมั่งสุขใจมั่งอะไรเงี้ยนะฮะครับฮะ
ใช่ สุขใจพอใจ ที่เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ยิ่งคนที่นานๆจะได้ทำอะไรที่ถูกต้องสักทีหนึ่งพอทำเข้าทีนึงเนี่ยมันชื่นใจมากนะ
อือฮึใช่
แล้วคุยไปได้หลายวันเลยก็ดีคุยอย่างเงี้ยดีก็จะได้เป็นกำลังใจเพื่อที่จะได้ทำดีอย่างนี้ต่อไปพอทำดีเนี่ยมันรู้แล้วคือพอทำดีทำเหตุปัจจัยที่ดีผลก็คือความชื่นใจความเบิกบานใจภูมิใจที่มันเกิดขึ้นในใจเองงั้นกฎอิทัปปัจจยตานี่มันแสดงตัวทันทีมันไม่รอเวลาหรอก
อืม
ทีนี้ทำชั่ว มันก็ชั่วทันทีอีกเหมือนกันเพราะในขณะที่ทำเนี่ยมันรู้ว่าชั่วเหมือนอย่างเอาอย่างชนิดกลางๆก็อย่างเช่น มีความรู้สึกอยากจะ กำจัดเพื่อนน่ะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยแหมมันเป็นตัวอุปสรรค ตราบใดที่ไอ้เจ้าตัวนี้ยังอยู่ในที่ทำงานนี้เราเป็นจะไม่มีวันได้เลื่อนขึ้นเพราะมันคอยกลั่นแกล้งต่างๆนานาก็อยากจะให้มันออกไปเสียใจอย่างนี้เป็นใจคิดดีหรือคิดชั่ว
อืม ชั่วแล้วล่ะครับ
ก็คิดชั่วคือก็ไม่ถึงกับจะ
อือฮึ
ถ้าจะไม่ใช้คำว่าชั่วก็เรียกว่าคิดไม่ถูกต้อง
ไม่คิดว่า
เพราะว่ามันทำให้ใจนั้นไม่สบายแล้วเห็นไหมผลเกิดขึ้นทันทีใช่ไหมพอเราไปคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐินี่ก็ไม่ได้หมายความว่าไปคิดเบียดเบียนคดโกงหรือว่าไปจี้ปล้นแต่คิดไม่ถูกต้อง เพราะไปคิดที่ อยากจะกำจัดเขามันก็เป็นเบียดเบียนเหมือนกันอยากจะทำให้เขาไปเสียให้พ้นเสียใจเราก็ไม่สบายแล้วอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าทำชั่ว
อืม
มันก็ชั่วทันทีกฎอิทัปปัจจยตาแสดงตัวทันที
ครับ
ถ้ายิ่งกว่านั้นเหมือนอย่างคนที่ไป จี้ปล้น
อา
ขโมยเขาเนี่ยในขณะที่ทำนึกเหรือว่าเย็น
ร้อน
ร้อน <laughs> แล้วก็แหมโอ้โหคอยมองซ้ายมองขวามันทุรนทุรายกลัวคนเขาจะมาพบ แล้วก็มีอุบายต่างๆกันที่จะคิดทำชั่วบางทีจนหมดยางอาย อย่างอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อวานนี้เอง อย่างแต่กว่าไอ้นี่จะออกมันอาจจะช้าแล้วก็ได้รายการนี้นะที่เขาบอกว่าเป็นวิธีปล้นแบบใหม่อ่ะ
อืม
เจริญก็อาจจะได้อ่าน
ครับ
เขาบอกแหมไอ้ปล้นเนี่ยมันปล้นอุจาดมาก นั่นก็คือว่าอาวุธในการปล้นก็คือเปลือยกายเข้าไปปล้น <laughs> และไอ้คนที่ถูกปล้นก็ตกใจ <laughs> ไม่เคยพบเนี่ย
เออ
แล้วก็มาปล้นผู้หญิงด้วยก็เลยปล่อยให้เอากระเป๋าเงินไปง่ายๆเลยเพราะมัวแต่ตกใจไอ้คนปล้นที่ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลย
อือฮึ ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ในคนนั้นน่ะที่ทำอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันจะรู้สึกยังไง ก็แน่นอนในขณะเดียวกันใจมันก็อายแล้วมันก็กลัวใครจะมาเห็นเหมือนกันแต่เผอิญตอนนั้นตอนกลางคื
ครับ ครับ
นดึกหน่อยเงี้ยก็คิดว่าคงไม่มีใครเห็นนะเอาละเราลองทำอย่างนี้สักทีเพื่อจะได้เงินมาเนี่ยใจมันก็ไม่สบายใจมันก็ทุรนทุรายเพราะฉะนั้นทำดีดีทันทีทำชั่วชั่วทันที
ครับ
อันนี้ทันทีนี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่ทำ ฉะนั้นในทางธรรมหรือในทางพุทธศาสนาท่านไม่เอาวัตถุมาวัด
อืม
แต่ในทางโลกเอาวัตถุมาวัด
ครับ
เช่นคนทำชั่วอย่างนี้มันควรจะถูกไล่ออกทันทีหรือควรจะถูกตัดเงินเดือนทันทีหรือควรจะถูกประหารชีวิตให้ตายไปทันทีถ้าอย่างนี้ถึงจะบอกว่าสะใจ
อืม อืม
แล้วก็มองเห็นกฎแห่งกรรมแต่ที่จริงอิทัปปัจจยตานี่แหละคือแสดงกฎแห่งกรรมอยู่ในตัว
อืม อืมครับไม่ต้องรอกฎแห่งกรรมอื่น
ใช่ไหม ค่ะไม่ต้องรอ ถ้าหากว่าเรากระทำถูกต้องอยู่เสมอนั่นก็คือกรรมดีจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเรื่อยๆและที่เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไม่ใช่เพิ่มพูน ข้างนอกแต่มันเพิ่มพูนข้างใน
อืม
เพิ่มพูนความมั่นคงในการที่จะทำความดีต่อไปเพราะรู้แล้วว่ามันถูกต้องและมันก็ชื่นใจที่ได้ทำ
ครับ
ท่านผู้ชมครับมาอยู่ในเสถียรธรรมสถานนี้นอกจากความร่มรื่นธรรมชาติอย่างที่ว่าแล้วนะครับผมเจอหนังสือดีอีกนะครับชื่อว่าสาวิกา ฟังชื่อแล้วก็แปลกนะครับว่าเอ๊ะ สาวิกานี่แปลว่าอะไรมาเจอคำอธิบายซึ่งท่านเจ้าคุณธรรมปิฎกท่านอธิบายไว้นะครับบอกว่าสาวิกาแปลว่าหญิงผู้ฟังคำสอนแปลกันอย่างชาวบ้านเรียกว่าลูกศิษย์แต่ความหมายที่พิเศษกว่านั้นก็คือฟังแล้วปฏิบัติตามด้วยได้ดำเนิน ตามพระพุทธเจ้าด้วยไม่ใช่แค่ฟังไปเท่านั้น ความหมายที่มากกว่านั้นคือเมื่อฟังธรรมแล้วได้นำมาปฏิบัติใคร่ครวญสาวิกาทั้งหลายมีตั้งแต่พุทธกาล ใครคือลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าอยู่ในขั้นเรียกว่ามีระดับเราเรียกว่าสาวิกา หนังสือเล่มชื่อว่าสาวิกานี่นะครับคุณไพลิน รุ่งรัตน์จะแนะนำให้เรารู้จักกันต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการแนะนำหนังสือธรรมะอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มีหนังสือเล่มเล็กๆบางๆแต่น่าสนใจมากนะคะชื่อว่าสาวิกาเป็นของ เสถียรธรรมสถานนะคะ หน้าปกสวยมาก ใช้ตัวรองลงมาว่านิตยสารเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระนะคะหนังสือหน้าตาคล้ายๆนิตยสารแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นลักษณะ หนังสือแบบพ็อกเก็ตบุ๊กที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะคะภายในเล่มคำว่าสาวิกาก็คงจะเป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วนะคะว่าหมายถึงสาวกที่เป็นผู้หญิงนะคะสาวกที่เป็นผู้หญิงสาวกของ พระพุทธเจ้าที่เป็นผู้หญิงก็คือในเล่มนี้จะประกอบด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้หญิงนะคะเรื่องราวของผู้หญิงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางโลกและชีวิตนะคะ จริงๆหนังสือสาวิกาออกมาหลายเล่มแล้วแต่ว่าเล่มนี้นี่ถือว่าเป็นเล่มที่ ปัจจุบันที่สุดนะคะแล้วก็ออกมาในโอกาสที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นวันที่สำคัญของเรานะคะคือวัน พระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะแล้วก็ข้างในเล่มเนี่ยจะประกอบด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะขอยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งว่าสาวิกานั้นให้อะไรบ้างนะคะก็จะมีเรื่องราวของพระยโสธราเทวีเถรีนะคะที่เป็นภิกษุณีที่ถูกกล่าวหาว่าสวามีทอดทิ้งนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนักบุญเทเรซานะคะแล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของผู้หญิงในแง่มุมต่างๆเช่นการเป็นแม่หรือว่าวัยรุ่นที่เป็นผู้หญิงแล้วไปปฏิบัติธรรมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะมีปรากฏอยู่ในหนังสือ สาวิกาเล่มนี้นะคะและบางครั้งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เป็นคล้ายๆนิทานเซนหรือธรรมะอะไรต่างๆที่สามารถจะสอดแทรกอยู่ได้นะคะและที่น่าสนใจมากและได้คิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้หญิงทุกคนก็คือเรื่องที่มีการตอบคำถามท้ายเล่มโดยคุณแม่ชีสันสนีแห่งเสถียรธรรมสถานนะคะซึ่งปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วก็ ชีวิตการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เล่มอื่นๆที่เคยได้อ่านเนี่ยนะคะก็จะเป็นเช่นเรื่องว่าปัญหาผู้หญิงถูกข่มขืนหรืออะไรทำนองนี้นะคะจะแก้ปัญหาอย่างไรจะทำอย่างไรจึงจะสามารถอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุขได้แล้วในเล่มล่าสุดนี้ปัญหาที่ถามก็จะเป็นปัญหาเรื่องการตกงานนะคะหรือว่าปัญหาเรื่อง ที่เกิดขึ้นในสังคมของเราเช่นมีการเรื่องความตายอะไรนะคะทำนองนี้ก็น่าสนใจมากนะคะสำหรับหนังสือสาวิกาซึ่งรวบรวมแง่มุมของผู้หญิงที่น่าสนใจเอาไว้นะคะถามว่าใครเคยอ่านนิตยสารเกี่ยวกับผู้หญิงและส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเรื่องราวของความฟุ้งเฟ้อเรื่องราวของผู้หญิงนะคะแต่ว่าเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่นำไปสู่ความมีสาระของชีวิตนะคะไม่เคยนำไปสู่ความเหลวไหลคือหนังสือสาวิกาถ้าหากว่าสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เสถียรธรรมสถานนะคะซึ่งคงจะต้อง ติดต่อไปเองนะคะเป็นมีเบอร์โทรศัพท์ให้คือ 5090085 นะคะติดต่อไปได้แล้วก็สามารถจะสมัครเป็นสมาชิกได้เล่มละ30 บาทเท่านั้นนะคะหนังสือสำหรับผู้หญิงที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ท่านผู้ชมครับในเสถียรธรรมสถานนี้มีธรรมชาติที่ร่มรื่น แปลกหูแปลกตาหลายอย่างที่คนเมืองอย่างเราอาจจะไม่คุ้นกับธรรมชาตินะครับ ที่ผมเดินผ่านมานี่เขาบอกว่าเป็นรากไทรป่านะครับที่เขามาปลูกไว้ในที่นี่นะครับก็ทำให้เราได้รู้จักได้สัมผัสกับธรรมชาติช่วยให้จิตใจเราสงบและก็ร่มรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาเจอหนังสือดีของเสถียรธรรมสถานชื่อว่าสาวิกาด้วยนะครับเขาบอกประหยัดเงิน วันละ1 บาทนะครับเพื่อชีวิตที่ดีงามและเป็นอิสระ สนใจหนังสือเล่มนี้ก็ลองติดต่อมาที่นี่ก็แล้วกันนะครับที่เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพลที่รามอินทรานี่ที่นี่นะครับแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณเสถียรธรรมสถานเป็นอย่างสูงนะครับที่ทำให้เราได้ มาสัมผัสกับธรรมชาติใกล้ชิดอย่างนี้ในวันนี้นะครับเวลาของรายการธรรมะสนทนาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่จะติดต่อกับรายการของเราติดต่อมาได้ที่รายการธรรมะสนทนาตู้ปน 24-1122 ปท.รามคำแหงกรุงเทพ 10241 วันนี้ผมกับทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลอย dhamma mataลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลวิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปฐพี